สวัสดีค่ะ วันนี้ ทำไข่ตุ๋นค่ะวันนี้มื้อเที่ยง ที่ ร้อน ไข่ตุ๋น ร้อน กำลังร้อนๆเลยค่ะ มื้อเที่ยง ไข่ตุ๋น ง่ายๆไมโครเวฟค่ะ ไข่ตุ๋น ชิมน้ำก่อน เดี๋ยว กินกับน้ำพริกกากหมูน้องเมย์ค่ะ น้องเมย์ไก่บางจาน เต็มแน่นกระปุกเลยค่ะ ใหม่ๆ อุ้ย ขอกินข้าวก่อนเดี๋ยวจ้ะเพราะว่า กินง่ายๆนี่แหละค่ะงานเยอะ งานยุ่งมาก หุงข้าว ตุ๋นไข่ กินกันจ้ะ กากหมูแน่นๆกระปุกเลยจ้ะ ไม่ได้รับค่าสปอนเซอร์ใดๆนะจ๊ะ เคยกินแล้วมันอร่อยก็เลยซื้อน้องต่อ กินกันจ้าวันนี้ไม่มีผักอะไรเลยอะ ไม่มีผักอะไรเลยจ้าวันนี้ ชื่นใจ น้ำพริกน้องเขาไม่เผ็ดนะคะ กินเล่นได้ ร้อน หอมแดง เด้งดึงเด้งดึง มันไม่มีกระเทียมเลย เจอแต่กากหมูจ้ะ กากหมูพะโล้ ชื่นใจ เอ้ย เปิดขนมคุณพาก่อน ขนมปัง อบกรอบเนยสด จะบอกว่าอร่อยมากค่ะ เมื่อวานเต็มกระปุกนี้เลยนะ เมื่อวานนี้เต็มกระปุกนี้เลย กินกับเพื่อนๆ เมื่อวานนี้เหลือแค่นี้นะคะ ลองมาสั่งกันดูนะจ๊ะ อร่อยจ้ะ ออมออมโดนัท เขาไม่ได้ขายแต่โดนัทนะคะเดี๋ยวนี้ มีขนมปัง มีคุกกี้ อันนี้อร่อยจริง